มาครับผมนานะสวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ เจอกันที่บ่อกบนาเช่นเคยนะครับผมแมตช์ เก็บตก จากครั้งที่แล้ว ปลาเหลือประมาณสัก80ตัวนะครับครั้งที่แล้วปลา อากาศมันเย็นครับก็ กัดไม่ค่อยดีปลาจะอืดมากครั้งที่แล้วนะครับ กับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ก็เลย เปิดเก็บตก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ จะเป็นยังไงบ้างจะดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วไหม อากาศก็เย็นเหมือนเดิมครับอากาศเย็นเย็นเหมือนเดิม เนี่ยครับนักตกปลาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวมา ติดตามผลงานกันนะครับตอนเย็นว่า จะรอดกันสักกี่ตัว ไว้เจอกันนะครับนะ
พร้อมยังครับพร้อมยังพร้อมแล้วส่งเหยื่อได้เลยครับปักนะครับ1 ชั่วโมง
เริ่มแล้วนะครับ
สายแรกก็ปู้ไปแล้ว
ถึง9โมงถึงกี่โมง
9 โมงครับ
9หรือ10
9ครับชั่วโมงเดียว
เอาชั่วโมงเดียวเหรอ
ไม่ต้องทะเลาะกับไอ้ต้นกล้วยนะ ตั้ม
เข่งดำอ่ะ จะพันให้แน่นเลย
2.5 นะครับหอยดำหัวเหลือง
สงสารนะเนี่ยประมูลมันกระทุ้งผมไปสองทีแล้วเนี่ย เอ้าอยู่ไม่ได้แล้วครับ พี่ทำไมมาช้าครับ ผมจะเป็นกี่โมงแล้วไปเอา4 โมงเย็นก็ได้ แต่ตอนนี้ขออยู่ในกระชังสักตัวก่อนนะพี่นะ ตอนนี้ขออยู่ในกระชังสักตัวก่อน
นี่นะครับ2.5 นะครับ หอยดำหัวเหลือง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วปิงแพเป็นไงบ้าง
ก็ น้ำเริ่มลง
ดีไหม
นะ
แล้วปลาเข้าเราบ้างไหม
เขาส่วนใหญ่มากินบรรยากาศกันที่
อืม
น้ำก็ยังเยอะ
อืม
ตกแทบจะไม่ได้
เหรอ เราต้องอ่อยไว้ให้ลูกค้าไหมถ้าจะให้ดีอ่ะ
อย่างว่านี่ไม่อ่อยไม่มีประโยชน์น้ำ
ไม่พูดถึงไม่พูดถึงอะปกติอะจริงๆแล้วต้องมีอ่อยไหมบ้างไหม
ปกติ เขาตกกันทุกวันอยู่แล้วไม่อ่อย
เหรอ ไข่วรรณกิจ ทำไมนะ น้าปิงอยู่อ่างทองใช่ไหม
อยู่ชัยโยครับ
ชัยโย
ใช่
น่ะเห็นว่าน้าตามน้าปิงเขาอยู่ชัยโยน้าตามบอกสุพรรณ ผมก็บอกเขาทำแพเขาจะอยู่สุพรรณได้ยังไง กี่หลังกันเนี่ย
มันไปต่อไม่ได้มันติดของเจ๊โทน
แล้วเสียเราต้องเสียไหม
เสียให้กรมเจ้าท่า
เท่าไหร่
แค่ละพันปี
ต่อปีใช่ไหมก็พออยู่ได้ทางนี้นะ แล้วใช้ไฟฟ้าจากไหน
ไฟฟ้าก็ต่อจากบ้าน
อ๋อ
ไม่เดินเลย
2.5 นะครับ
เอานะหุ้นโดน
ไกลๆนะใส่ใกล้ๆนะครับ
ผมหวดเลยนะครับ
ขอโทษนะครับปลาตัวแรกครับ ตัวแรก
เดี๋ยวเหยื่อตะก้องมาปะเนี่ย
อ๋อข้างหลัง ครับผม
สองคนเฝ้าหลุมยังไงให้ปลา
นั่นน่ะสิ
ขอบคุณครับพี่แดงแดงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตัวแรกครับ
เดี๋ยวไม่ถ่ายรูปไปปลา
ก้องจ๋า ตัวแรกพี่มาแล้วจ้า
สีแล้วพี่
หอยจ้า กว่าจะหาเจอที่ผาย
ตรงเราไม่ต้องมีที่อะไรวะพี่เนี่ย
ขี้พญานาคจ้า ต้องมีแน่ ขี้
สองหรือสาม
นี่นะครับว้าย หอยดำหัวเหลืองตัวที่สองของวัน โอ้โหกว่าจะ2.5 นะครับ หอยดำหัวเหลือง ไอ้เหี้ยสู้ไปกระสูบเลยก้อง เดี๋ยวนะเชือกสายเหมือนมดพันไงวะ ครับ มาแล้วครับ นี่ตัวที่3 2.5 หอยดำหัวเหลือง